ลูกหมีรัศมี รักสะดุดอีกครั้ง หลังยอมเปิดใจรักใหม่วิวาห์ล่มเชฟชื่อดัง นางแบบแถวหน้าของเมืองไทย ลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี จากการเคยมีหนี้สินกว่า สิบ ล้าน หลังจากที่อดีตสามี หลุยส์ราชันมาลัยวงศ์ ครูสอนดำน้ำลูกครึ่งอังกฤษไทย ได้ก่อหนี้สินทิ้งเอาไว้ให้ลูกหมี ซึ่งลูกหมีก็ได้ออกมาเปิดใจว่า แม้ว่าตนเองจะเลิกลากับสามีไปนานแล้ว แต่ก็ต้องตามใช้หนี้ และตั้งใจว่าขายเรือนหอที่ซื้อไว้ด้วยทั้งนี้ลูกหมีเผยว่าเรื่องการล้างหนี้นั้นตนจำเป็นต้องขายบ้านที่ใช้ชื่อร่วมกัน เขาเองก็ไม่รับผิดชอบ บ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนช้างคานจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ เจ็ดสิบ กว่าตารางวา ราคา สี่ถึงห้า ล้าน ก่อนหน้านี้ปล่อยบ้านให้เช่า แต่ก็ไม่เคยได้ค่าเช่า ที่คิดเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท พอไปตามคนเช่าบ้านที่เชียงใหม่เขาก็ไม่รู้สึกอะไร หนีตลอด เป็นอย่างนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว จึงจำเป็นต้องขายหลังจากนั้นก็จะแบ่งเงินกัน นอกจากนี้ยังมีเงินที่ฝ่ายชายยืมไป มีเอกสารที่ศาลส่งไปแต่เขาไม่ตอบรับเลยมานานแล้ว ทุกวันนี้เขาก็เดินลอยหน้าลอยตา ตอนเลิกกันตนยังต้องมาจ่ายหนี้บัตรเครดิตเป็นแสน เพราะตอนนั้นทำบัตรเสริมให้เขา เพราะคิดว่าเขาเป็นครอบครัว และตนเองก็อยากเปิดโอกาสให้เขามาเคลียร์ ถ้าไม่รับผิดชอบก็น่าเกลียดเราใช้ชีวิตคู่กับเขามาสี่ปี รู้สึกดีที่ไม่ได้หมดไปมากกว่านี้ หรือทุกข์ไปมากกว่านี้ คนเรามองเผินๆเหมือนมีความสุข แต่ในใจทุกข์ ตอนนี้ตนเองยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเป็นจริงเป็นจัง เชื่อว่าของของเรายังไงมันก็เป็นของของเราอยู่วันยังค่ำ โสดมานานเลยทีเดียว สำหรับนางแบบชื่อดัง ลูกหมีรัศมี แต่ล่าสุดหัวใจสีชมพูแล้ว พอเจ้าตัวได้เผยภาพสวีทกับหวานใจให้เห็นในเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งคบหามากว่า สอง ปี ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือเชฟหมู เฉียบวุฒิคุปสิริกุล เจ้าของร้าน Table X ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการอาหารมาเกือบสองทศวรรษ จนขึ้นทำเนียบ Chef's Table คนแรกของประเทศไทย เพราะรักหวานชื่นมาก แต่ล่าสุดทำเอาบรรดาข่าวเมาส์บนโลกออนไลน์ต่างก็พากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของลูกหมีกับหวานใจ ดีกรีเชฟชื่อดังหรือเปล่า เมื่อลูกหมีได้มีการโพสต์แคปชั่นซึ่งระบุข้อความ พร้อมกับแนบภาพถ่ายขณะเจ้าตัวกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงกับน้องหมา โดยที่ในช่องคอมเมนต์มีเพื่อนพ้องคนสนิทเข้ามาแสดงความเห็นในทำนอง สวย รวย โสด ให้ผู้ชายเสียดายเล่น แม่เลี้ยงเดี่ยว โสด สวย ลูก น่ารักเป็นต้น